ที่หลงลืมสติกับขณะที่สติเกิดแม้เพียงสั้นๆขณะที่สติเกิดคือกำลังมีลักษณะของสภาพธรรมะ จริงๆแล้วกำลังเห็นเนี่ยถ้ายังไม่ได้คิดอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะขณะนั้นก็สั้นนิดเดียวใช่ไหมคะเป็นขณะที่กำลังมีลักษณะของสิ่งที่ปรากฏทางตาเช่นเดียวกับขณะที่มีแข็งกำลังปรากฏ ถ้ายังไม่คิดเลยตรงแข็งที่ปรากฏนั่นคือลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆจนกว่าปัญญาเนี่ยค่ะจะค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสภาพธรรมะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่ประมาทโดยไม่ท้อถอยโดยอดทน จนกว่าจะเข้าใจขึ้นนะคะ ไม่ใช่เข้าใจอื่นค่ะเข้าใจลักษณะของสิ่งที่ปรากฏนั่นเอง
ค่ะท่านอาจารย์คะสภาพธรรมะที่เป็นโมหะเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องรู้ด้วยปัญญาแต่ว่าลักษณะของการเหม่อลอยกับความพอใจในความเหม่อลอยเช่นเราไม่ชอบความวุ่นวายในสถานที่หนึ่งสถานที่ใดเราก็ชอบที่จะออกไปหรือปลีกตัวไปนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็เหม่อมองดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความพอใจในความเหม่อขณะนั้นนะคะ ลักษณะอย่างนี้ คือ อาศัยที่ว่าศึกษาธรรมะก็พยายามจะพิจารณาถึงสภาพธรรมที่เกิดนะคะก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือโมหะแต่ถ้ามันไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาเลยลักษณะมันก็ไม่น่าจะใช่
ก็เป็นความสงสัยอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ
แต่ว่าจริงๆแล้วสภาพธรรมะนี่คือถ้าท่านอาจารย์บอกว่าทุกอย่างเป็นธรรมะเราก็ไม่จำเป็นต้อง ชี้แจงรายละเอียดออกมาว่าลักษณะธรรมะที่ปรากฏอันนั้นคือสภาพอกุศลของ โลภะของโมหะอะไรประเภทนี้เหรอ
เรากำลังคิดถึงชื่อและเรียกชื่อหรือเปล่าคะขณะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่ขณะที่กำลังมีสภาพนั้นเป็นอารมณ์ ถ้ากำลังมีสภาพนั้นเป็นอารมณ์เนี่ยค่ะเราไม่ต้องค้นหาชื่อเลย รสหวานเนี่ยมีหลายอย่างใช่ไหมคะน้ำตาลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เรามาต้องมานั่งวิจัยไหมคะว่ารสหวานอะไร หรือว่าขณะที่กำลังลิ้มนะคะรสนั้นปรากฏแล้วดับ ที่จะทำให้ละคลายความติดข้อง ไม่ใช่มีความเป็นเราที่อยากจะหาหรือว่าอยากจะรู้อยากจะใส่ชื่อ อย่างพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ท่านก็สามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะได้หมดที่ปรากฏกับท่าน แต่ท่านไม่ได้อบรมปัญญาถึงระดับที่จะเทศนาโวหาระต่างๆที่จะทำให้เข้าถึงอัตถะของพยัญชนะที่จะให้เข้าถึงอัตถะของสภาพปรมัตถ์แต่ละอย่างได้โดยประการทั้งปวง โดยความเป็นธาตุหรือว่าโดยผัสสะหรือจะโดยอะไรก็แล้วแต่ เพราะถ้ากล่าวว่า ที่ข้อความมีนะคะที่ว่า พึงกำจัดความพอใจ มีผัสสะและ เหตุเกิดแห่งสัมผัสสะกำหนดรู้ผัสสะแล้วไม่ยินดีในธรรมทั้งปวง ฟังอย่างนี้หมายความว่ายังไงคะกำหนดรู้ผัสสะ แล้วไม่ยินดีในธรรมทั้งปวง มีรูปเป็นต้น กำหนดผัสสะหรืออะไร
ก็เหมือนกับรู้สภาพธรรมที่ปรากฏ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้เราไปกำหนดผัสสะ
นะคะ
ถูกต้องไหมคะมิฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้นะคะจะไปกำหนดผัสสะ และกำหนดยังไงผัสสะในเมื่อขณะนี้นะคะมีสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะผัสสะ ถ้าไม่มีผัสสะนะคะจิตเห็นสิ่งนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าผัสสะเนี่ยค่ะเป็นเจตสิกที่กระทบอารมณ์ ผัสสะเจตสิกเกิดกับจิตเพราะฉะนั้นเมื่อผัสสะเจตสิกเกิดกระทบอารมณ์อะไรจิตก็รู้อารมณ์นั้น อย่างขณะนี้ค่ะมีเสียงพัดลมนี่พูดอย่างชาวโลกนะคะธรรมดาภาษาธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้วคือมีเสียงเพราะผัสสะกระทบเสียงจิตจึงเกิดขึ้นได้ยินเสียง ในขณะที่บางคนนะคะไม่ได้คิดถึงเสียงพัดลมเลย ไม่ได้รู้ว่าเสียงพัดลมมี แต่ว่ากำลังเห็น เพราะฉะนั้นผัสสะของบุคคลนั้นนะคะ ก็กระทบกับสิ่งที่ปรากฏทางตาแล้วจิตจึงเห็นสิ่งนั้นเพราะผัสสะกระทบสิ่งนั้น แล้วแต่ว่าผัสสะเนี่ยจะกระทบอะไรแต่ลักษณะของผัสสะเนี่ยปรากฏให้เห็นหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่กำลังเป็นอารมณ์กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าแม้พยัญชนะจะกล่าวว่าอย่างนี้นะคะแต่อรรถะคือความหมายจริงๆเนี่ยคืออะไร รู้อะไร
แต่เป็นเพราะว่าทราบจากการศึกษาเนี่ยก็ทราบว่าธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสภาพธรรมที่เกิดในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเท่ากับไปมองส่วนละเอียดของสิ่งที่ปรากฏอะค่ะท่านอาจารย์
ค่ะแต่การที่จะอบรมความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกเนี่ยนะคะในสิ่งที่ปรากฏค่ะ ถ้าอะไรไม่ปรากฏเราจะไปรู้สิ่งนั้นได้ยังไงทั้งๆที่เรารู้ว่าขณะนี้จิตเห็นเกิดเพราะมีผัสสะ กระทบกับรูปารมณ์คือสิ่งที่กำลังปรากฏทางตานี่คือขั้นปริยัตินะคะ แต่ว่าเวลาที่อบรมเจริญปัญญาเนี่ยสติจะระลึกอะไร มีใครที่สติระลึกผัสสะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแม้ว่าพยัญชนะอัฏฐะโวหาระเป็นอย่างนี้แต่ก็ต้องเข้าใจถูกด้วยว่าสติเป็นอนัตตาสอดคล้องกับที่ได้ทรงแสดงไว้ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นสติจะระลึกอะไร ถ้าไม่ระลึกถึงสิ่งที่กำลังปรากฏ
อย่างเช่นท่านอาจารย์กล่าวถึงความหวานเนี่ย ว่าเป็นรสหวานแต่ว่ารสหวานเนี่ยมันก็มีหลายชนิดเวลาเรารู้สึกว่าหวานเนี่ยเราก็หวานอมส้มหวานจืดจืดหวานน้ำผึ้งอะไรประเภทเนี่ยค่ะ
ค่ะ คิดแล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ากำลังลิ้มรสรสปรากฏสติรู้รสแล้วดับ แล้วเราคิดต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจธรรมะจริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยค่ะสติปัฏฐานเป็นปกติเป็นธรรมดาไม่ยากสำหรับเมื่อมีความเข้าใจพอสมควรที่เป็นธีระสัญญาก็คือสัญญาความจำที่มั่นคงนะคะไม่ได้จำเรื่องอื่นค่ะแต่จำพระธรรม จำความที่ได้เคยเข้าใจในขณะที่กำลังฟังว่าขณะนี้ค่ะอะไรปรากฏสิ่งที่ปรากฏเป็นธรรมะ แต่ว่ายังไม่รู้ในลักษณะที่เป็นธรรมะของสิ่งนั้น ต้องอาศัยการฟังตลอดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามีกำลังที่สติเกิดสติก็รู้ตามปกติข้อสำคัญคือไม่ใช่ตื่นเต้นหรือไม่ใช่ว่า คิดว่า อะไรนะคะพิเศษแต่ให้รู้ความเป็นปกติเพื่อที่จะละความเป็นเรา แม้ว่าสติเกิดแล้วเนี่ยค่ะกว่าจะรู้ว่าเป็นสติไม่ใช่เรา ก็จะต้องผ่านความจงใจความคิดหรือการนึกถึงมากมายนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของทุกขาปฏิปทานี่แน่นอนคือกว่าที่จะรู้ความจริงได้เนี่ยก็จะต้องมี การรู้ยาก ในสภาพธรรมะซึ่งผู้ที่รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าผู้ที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ค่อยๆอบรมไปจนกว่าจะรู้ว่านี่เป็นหนทางเดียวจริงๆแม้ว่าลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยดูเป็นธรรมดานะคะแข็งก็ธรรมดาเสียงก็ธรรมดาสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นธรรมดาแต่รู้ยากเพราะเหตุว่าไม่เคยระลึกไม่เคยรู้ว่าการรู้ตรงลักษณะเนี่ยเพียงรู้ลักษณะนั่นคือสติ แล้วแต่ว่าจะเกิดอีกหรือเปล่าเมื่อเกิดแล้วหมดไปนะคะแล้วก็ถ้ามีความเข้าใจจริงๆค่ะก็รู้ความเป็นอนัตตาว่าเมื่อไหร่สติระลึกก็เพราะเหตุว่าเป็นสติที่ระลึกไม่ใช่เรา
เชิญคุณธิดารัตน์ค่ะ
อาจารย์คะอย่างที่ท่านอธิบายไว้ในพระบาลีว่า มีผัสสะและเหตุเกิดแห่งผัสสะเนี่ยนะคะท่านก็อธิบายเอาไว้ว่า กำหนดรู้นะคะนามธรรมรูปธรรมทั้งสิ้นด้วยปริญญาสาม แล้วก็กำหนดรู้ผัสสะมีจักขุสัมผัสสะเป็นต้น กำหนดรู้อรูปธรรมทั้งปวงอันประกอบด้วยผัสสะโดยทำนองเดียวกันนั่นเองอย่างนี้ก็หมายถึงว่าไม่ได้ให้ไปกำหนดตัวผัสสะแต่กำหนดรู้อรูปธรรมก็คือนามธรรมที่เกิดร่วมกับผัสสะอาจจะเป็น จักขุวิญญาณเหรอคะท่านอาจารย์หรือว่าเป็นธรรมะอื่น
ค่ะ จะให้หรือไม่ให้เนี่ยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชานะคะไม่ใช่ซ้ายขวานะคะแต่หมายความว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่รู้ว่าขณะนั้นสติระลึกอะไร โดยที่ว่าไม่มีการเลือกถ้าขณะนี้มีการจะเลือกรู้ผัสสะนั่นผิด นะคะจะไม่รู้ผัสสะก็ผิดเพราะเหตุว่าแล้วแต่สติ
อาจารย์คะหมายถึงว่าท่านแสดงโดยรวมทั้งหมดแต่ความสามารถของท่านผู้ใดจะสามารถรู้ได้แต่อย่างเราคงไม่สามารถรู้ผัสสะนะคะ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงค่ะพระไตรปิฎกคือพระไตรปิฎกเป็นปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโดยละเอียดนะคะถ้าเริ่มเข้าใจเนี่ยจะเห็นมหาสมุทร
คงจะรู้ได้แค่จิต
คือธรรมะที่ทรงแสดงเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงๆทั้งหมดนะคะแต่ลึกและกว้างใหญ่ ที่จะทำให้รู้ได้ว่าปัญญาของเราเนี่ยระดับไหน เทียบกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายหรือผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปฏิสัมภิทาสำหรับผู้ที่ได้รู้ลักษณะของธรรมะเนี่ย เป็นพระอริยบุคคลเนี่ยต้องมีแต่ว่ามากน้อยต่างกัน ถ้าเป็นปกติก็คือสุทธิกะปฏิสัมภิทาธรรมดานะคะไม่ใช่เป็นอย่างเอตทัคคะ
ปริญญาสามเนี่ยนะคะอันปหานะปริญญาในขณะนั้นเนี่ย